พี่น้องคะ วิไล ไปธุระโกสุมมาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ถอดดอกค่ะบ่ถอดวิไลไปธุระโกสุมมาแล้วก็เลยมาแวะพาพี่น้องมาเบิ่งเขื่อน เนี่ยจ้ะ สภาพเขื่อน พี่น้องคะยามมื้อแลงเนาะจ้ะยามมื้อแลงถ้าเป็นช่วงแบบว่า นั่นก็สิมีเด็กน้อยวัยรุ่นเต็มอยู่ค่ะตรงขอบถนนนี่เนาะเขาก็สิมานั่งตั้งวงกินเหล้ากินหยังกันหรือว่าเด็กน้อยวัยรุ่นก็สิมาสวนเสเฮฮาอยู่อันสันเขื่อนนี่คือถนนคือสันเขื่อนนะคะพี่น้องคะแต่ว่าช่วงที่วิไลพาไปเบิงตอนเขาเจ้าเอาปลานั่นมันอยู่ไปทางหมู่บ้านวิไลเพราะว่ามันเป็นสามหมู่บ้านยาวไป3 4 5หมู่บ้านยาวไปพุ่นแล้วพี่น้องคะ บ้านนี้ อัน เดี๋ยววิไลจิพา ที่รถบ้านนี้วิไลก็สิไปบ้านเนาะค่ะวิไลมาโกสุมวิไลก็เลยลัดมาเส้นนี้เนาะค่ะเนาะจริงๆวิไลต้องอ้อมไปทางคุณเดี๋ยววิไลให้เบิ่งอ้อมรอบๆนะคะพี่น้องค่ะค่ะบางช่วงน้ำที่มันไหลมาเนาะพี่น้องเนาะช่วงน้ำมาน้ำมันอ้อมมาทางผลกันไหลมา นี่คือมันดิจดไปนี่ค่ะมันก็สิไหลไปผุนผุนออกไปผุนน้ำไหลบักแห้งไปค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือเป็นเส้นห้วยเนาะค่ะเนาะ ทางบ้านวิไลมันก็สิเป็นห้วยยาวมากสิละแล้วก็มัน ก็มาจดเขื่อนตรงนี้เนาะจ้ะเนาะเขื่อนบัดนี้มันก็สิปล่อยเป็นระบายออกไประบายออกไปจังซี่ค่ะพี่น้องไป คู่ใจ <laughs> กันจ้า ช่วงนั้นทางผุนคนก็หาปลาหลายหลายนี่จ้าทางนี้ก็มีไปวิไลสิพาไปพี่น้องค่ะ นี่แหละจ้า นี่คือสันเขื่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะยามมื้อแลงตะเวนตกดินค่ะฝนฟ้าอากาศหรือว่าบ่นั่นก็งามงามพี่น้องยามเด็กน้อยเขาเจ้ามานั่ง เด็กน้อยเข้ามาเลิกโรงเรียนในหยังเขาเจ้ามานั่งเล่นอยู่อันสันเขื่อนเนาะค่ะพี่น้องบรรยากาศก็งามไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ พูนยาวไปพุ่นละพี่น้องค่ะยาวไป พุ่นพุ่น สุดไปจนสุดสุดพุ่นน่ะแต่ว่าตรงที่วิไลพาไปเบิ่งมื้อนั้นมันหม่องที่ว่าทางขาดมื้อนั้นน่ะมันอยู่ตีนหมู่บ้านวิไลเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นทงไฮทงหน้าเป็นหมู่บ้านตะกี้มันเป็นหมู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะเราเขาเจ้าเว้นขึ้นเขาเจ้าก็ย้ายหมู่บ้านออก เพราะว่ามันเป็นเส้นทางน้ำเขาเจ้าก็ย้ายหมู่บ้านออกไปตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านสมัยตะกี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแรกๆเลยแล้วมันก็เป็น โอ้ยอิหยังล่ะ <laughs> มันก็เป็นห้วยเนาะค่ะเป็นห้วยแล้วกันนี่เป็นในเขตหมู่บ้านมันนี่หมู่บ้านย้ายออกมันก็เป็นเวิ้งสิล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าขี่ออกไปนี่มันก็สิออกถนนใหญ่เนาะพี่น้องค่ะออกถนนใหญ่แล้วก็สิไปหมู่บ้านวิไล ไปหมู่บ้านวิไลอยู่ฝั่งพูนนะคะพี่น้องค่ะอยู่มุมเลยต้นตาลไปอีกนะคะเนาะบัดนี้ ตีนเขื่อนมันก็สิไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนำถนนนะคะพี่น้องค่ะไปนำถนนไป จุดจนจุดตีนหมู่บ้านของวิไลล่ะค่ะพี่น้องเอาบัดนี้ พี่น้องเมื่อแล้วเนาะ <laughs> วิไลกับพาพี่น้องมาเบิ่งเขื่อนนะคะบ่เห็นหน้าเห็นตาแต่ก็ฮู้แล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาโกสุม ไปหาไปธุระแล้วก็บัดนี้ก็แวะไปหาหลานกันเลยขากลับก็เลยบ่แล่นถนนเส้นใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยอ้อมมาทางพี่อ้อมมาทาง มาโผล่ออกเขื่อนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็พามาเบิ่งเขื่อนค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะเนาะมันไปวิไลสิพากลับบ้านละค่ะพี่น้องไป <coughs> มาพี่น้อง มาแต่เขื่อนนั่นล่ะพี่น้องท้ายเขื่อนน่ะพี่น้องเห็นมาแต่ไปหาหลาน พอดีมาฮอดบ้าน ฝนไหลดากมาพอดีพี่น้องคะ เวลาหิวข้าว <laughs> เลยสินั่งกินผู้เดียวกับ บ่ม่วน เลยตำแล้ว เรียบร้อยมาฮอดกัน ฟ้าวอัน หลายฝนไหลดากกำลังถ่ายให้พี่น้องเห็นเขื่อนล่ะฝนไหลดากมา ไปหาหลานเอาโทรศัพท์ไปหาหลาน ย่อยย่อยย่อย เฮ้ย <coughs> ทั้งกินทั้งคุย กินบ่แซ่บพี่น้องค่ะตำบักถั่วกับอันลวกเส้นหมี่ <coughs> ป้ายขี้มูกกัน <laughs> เอาเนี่ยเอาเป็นทางการนะคะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ด แอปเปิลร้านเหลืออยู่หน่วยหนึ่งพอดี <laughs> ไปหาหลานมาเนาะค่ะพี่น้องไปหาหลานชายมาไปโกสุม วิไลก็เลยแวะอัน ไปเลาะเขื่อนวิไลบ่ได้ไปหม่องจุดที่ว่าสะพานนั่น พังตรงสิสะพานพังเพิ่นกำลังปรับปรุงอบต.กำลังปรับปรุงก็เอาดินเอาหยังมาถมรถดินแล่นอยู่ลืมๆอยู่ค่ะเพราะว่ามันเซาะ นำถนนบางเส้นกะ ดินมันก็นั่นอยู่ เผ็ด คือว่า แต่ไปหาหลานที่แรกว่าสิบ่ไปดอกเห็นฟ้าฝนมันนั่นเป็นตาบ่เซาวิไลนั่งกินตำบักหุ่งวันหนึ่งฝนก็ตกเลยพี่น้องฝนตกฝนรินอยู่ นี่ล่ะตกตกหยุดหยุด สิกินไปนำคุยไปนำมันก็บ่ถนัด <laughs> ห่วงยางออก <laughs> โทรศัพท์ซื้อกันตั้งแต่พร้อมมันซื้อให้หลานนะพี่น้องค่ะ ที่ว่าพา ซื้อให้หลานสาว ซื้อตั้งแต่ โทรศัพท์ซื้อตั้งพร้อมกันกับหลานสาววิไลซื้อให้หลานวิไลซื้อ ให้หลาน3คน ที่แรกกันเอาโทรศัพท์หลานสาวไปซ่อม ซ่อมแล้ว เพราะว่ามันแพง ค่าซ่อม 1,800 เนาะพี่น้องเนาะ วิไลก็เลยซื้อให้ใหม่ ซื้อให้ใหม่ก็ซื้อผู้เดียวก็บ่ได้พี่น้องค่ะซื้อให้ผู้หนึ่งมันก็ต้องยังผู้หนึ่งเนาะ มีหลานนั่นลูกน้องสาวอันกำพร้าผู้หนึ่งพ่อชายบ่มีพ่อ แม่มีก็ซ้ำบ่มีล่ะเพราะว่าแม่มัน เป็นอันเครื่องยิงเครื่องชายเครื่องบกเครื่องน้ำ <laughs> มันเครื่องบกเครื่องน้ำมันมาบ้านแน่บ่มาบ้านแน่มันบ่มีมันบ่ได้มารับผิดชอบอันลูกชายก็มีแต่น้องสาวหลานเนาะค่ะเลี้ยงอยู่ แล้วก็ ลูกน้องสาวอันผู้ที่วิไลพาไปกรุงเทพนำนั่นล่ะ ซ่อมให้ผู้นั้นบัดนี้ว่ามันซ่อมแล้วมันแพงก็เลยบ่ซ่อมก็เลยตัดสินใจซื้อ3เครื่อง ให้หลานใหญ่2คนนั่น ผู้ชายกับผู้หญิงนั่นผู้ละเครื่องแล้วก็ให้หลานน้อยเจ้าของเครื่องนึงให้หลานชายวิไลเครื่องนึง ผัดเครื่องของหลานชายวิไลมันผัดใส่ไปได้อาทิตย์นึงอยู่ซื่อๆหน้าจอมันก็ลายก็เลยเอาไปร้านเขา พอดีเขาว่าเอาเข้าศูนย์ได้จ้าบ่โอเคอยู่ว่าซั่นบ่ได้เสียค่าซ่อม เพราะก็ว่ามันอยู่ในช่วงประกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเครื่องก็บ่แพงดอกค่ะราคา 4,900 3เครื่องก็ 15,000 แต่ว่าซื้อให้เด็กน้อยเนาะพอเขาได้เรียนออนไลน์พอเขาได้มีไลน์กลุ่มกับครูกับอาจารย์จังซี่แหมค่ะก็ซื้อให้เขาก็เลยบัดนี้ซ่อมแล้วเอาออกมาจากศูนย์แล้วเอาร้านเข้าไปแล้ววิไลก็เลยเอาไปให้หลาน ฝนไล่ดากมาก็ยังว่า <laughs> บ่จักหม่องอยู่ อยู่ทางในก็จื้นก็แฉะ ในครัววิไลอยู่บ่ได้เลยพี่น้องค่ะ ถ้าวิไลกรวดน้ำปุ๊บมันสิเปียกไปหมด มันสิจื้นไปหมด แฉะไปหมด นั่งบ่ได้ ก็มานั่งได้อยู่หน้าบ้าน เพราะว่านั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์มันก็มืด <laughs> เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วมืด ก็เลยมานั่งคุยอยู่นี่ เผ็ด กินหมากแอปเปิลแกล้มก่อน คลิปที่แล้ว วิไลเอาพริกพ่อใหญ่ให้เบิ่งพี่น้องค่ะ เห็นบ่ งามบ่ งามค่ะอีหลี พริกลาวเอาไปปลูก ลาวภูมิใจหลาย บัดนี้ ในตู้เย็นแช่ไว้ก็บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง ในตู้เย็นแช่ไว้ก็หลายอยู่ แช่ไว้เป็น 10 กว่าโล เพิ่นก็ยังลั่นวิไลเนาะว่า เพาะแล้วบัดนี้ เพิ่นก็ยังปลูก แต่ว่าก็ตามใจเนาะ เพิ่นความสุขของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ความสุขของพ่อใหญ่เพิ่นได้ปลูก เพิ่นได้เฮ็ด เพิ่นก็ว่าได้เฮ็ดให้ท่า แต่ว่าไปฮอดก็บ่ได้อยู่ดอกค่ะพี่น้อง ก็สิไปเที่ยวกันล่องๆแล่งๆ บัดนี้ ก็ที่วิไลบ่ให้เพิ่นปลูก ก็สิบ่ให้เพิ่นปลูก เพราะว่าหยังเนาะจ้ะ วิไลบอกว่า ถ้าไปแล้วบ่ได้อยู่บ้าน มันสิบ่มีคนหดให้ มันเหลือโตนพริก มันงามแล้วมันเสียดาย ถ้าบ่มีคนหดน้ำหดหยังให้ ถ้ามันออกหน่วยออกหยัง คนหดน้ำให้บ่มีจั่งซี้ มันเสียดายนะ เอาพี่น้องคะ วิไลเอาโทรศัพท์มาเฮ็ดคลิป บัดนี้วิไลเหลียวไปในโทรศัพท์ เป็นพ่อใหญ่โทรมาพอดีนั่น <laughs> วิไลบ่เห็นหน้าเจ้าของดอกนะ ในกล้องเห็นแต่เป็นรูปพ่อใหญ่โทรเข้า แต่วิไลบ่ฮับนะจ๊ะเนาะ เอาพี่น้องคะ ส่ำนี้แล้วเนาะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จั่งสิมานั่งเว้าเม้าท์มอย สำหรับคลิปนี้ก็วิไลขอฮับโทรศัพท์พ่อใหญ่ก่อนเนาะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฮับโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง <laughs>